สวัสดีค่ะ ภิรญานะคะ วันนี้นะคะอยากจะมาแนะนำนะคะ เรามีปัญหาเรื่องสุขภาพผิวพรรณเราไม่เปล่งปลั่ง ไม่มีน้ำมีนวล ผิวแห้งกร้านนะคะ ร้อนมาก็เหนียวเหนอะหนะนะคะ วันนี้ดิฉันอยากจะแนะนำสบู่ J Care นะคะ สบู่ J Care ตัวนี้นะคะ เป็นธรรมชาติทั้งหมดเลยนะคะ ท่านสามารถอาบน้ำชำระร่างกายได้สะอาดหมดจดแล้ว หลังจากนั้นท่านสามารถเอามือลูบสบู่นะคะ เบาๆ แล้วก็มาถูถูแล้วทำเป็นทาหน้านะคะ ทาตามตัวได้นะคะ ท้องลาย หัวจุกดำนะคะ ทาได้นะคะ จะทำให้กลายเป็นสีชมพูนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะมาอ่านให้ฟัง เล่าให้ฟังว่าสบู่ J Care นะคะ มีตัวอะไรเป็นส่วนผสมนะคะ นี่ค่ะ มีใบตำลึง มีกาโคกกาออมนะคะ แล้วก็มีขมิ้นชันนะคะ มีโสมนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะมาว่าประโยชน์ของสบู่ J Care เป็นสูตรพิเศษที่เราคัดสรรมาแล้วเป็นอย่างดีนะคะ มีประโยชน์ต่อสุขภาพผิว ซึ่งเชื่อมั่นและวางใจในมาตรฐานในการดูแลผิวของคุณด้วยประสบการณ์ค้นคว้าที่มีมาอย่างยาวนานนะคะ เป็นสูตรพิเศษเพื่อบำรุงสุขภาพผิวโดยเฉพาะสกัดจากเกสรดอกไม้นะคะ สมุนไพรธรรมชาติ 100% นะคะ มีมากกว่า 22 ชนิดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ใช้อาบน้ำถูตัวขัดผิวสิวเสี้ยนจุดด่างดำบนใบหน้าและส่วนต่างๆของร่างกาย ใช้แล้วผิวพรรณสะอาด สดใส เกลี้ยงเกลาขาวนวล นุ่มนวลดูอ่อนกว่าวัยนะคะ ใช้ล้างเครื่องสำอางได้อย่างหมดจด เพราะเครื่องสำอางที่ตกค้างจะเข้าไปอุดรูขุมขนนะคะ ทำให้เป็นสาเหตุของสิวและฝ้านะคะ ใช้สระผมก็ได้นะคะ อันนี้คุณครูลำแพนเขาบอกแล้วเขาก็ใช้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ใช้สระผมถ้าหนังศีรษะมีปัญหาเรื่องเชื้อราแบคทีเรียก็ใช้ได้ดีมากเลยนะคะ เด็กที่หัวเหม็นเป็นชนะตุอะไรก็ใช้ได้เลยนะคะ ใช้ชำระคราบไขมันและกลิ่นคาวได้ดีสำหรับผู้ประกอบอาหารในครัวนะคะเนี่ยค่ะ นะคะ ใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ มีความพิเศษนะคะ คุณสมบัติที่เหนือกว่าผลิตภัณฑ์ทั่วไปก็คือว่าช่วยลดและขจัดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ที่เท้า แก้ปัญหาเชื้อราตามซอกเท้า แก้ปัญหาท้องลายหลังจากคลอดบุตรนะคะ หรือริ้วรอยหลังลดความอ้วนนะคะ ที่เป็น ผิวแบบ เหมือนตาข่ายอะค่ะนะคะ หรือว่าคนท้องอะเนาะก็เอาไปทาทาได้หรือลดความอ้วนนะคะ ก็เอาไปทาทาทิ้งไว้ได้เลยตัวนี้นะคะ แล้วก็กระเนื้อนะคะที่เกิดตามร่างกายนะคะ กระเนื้อก็คือที่เป็นติ่งอะค่ะ เป็นติ่งตามคอค่ะ ตามคอตามอะไรนะคะสามารถทาทาทิ้งไว้ได้เลยนะคะ ที่เกิดตามร่างกายเมื่อใช้ไปสักระยะหนึ่งนะคะ กระเนื้อจะค่อยๆจางลง ใช้แต้มหัวสิว ฝีหัวหนองเพื่อ ให้สมุนไพรซึมซับเข้าไปลดอาการอักเสบนะคะ ช่วยลดและขจัดจุดดำหยาบกร้านตามร่างกาย รักแร้นะ ข้อศอก ขาหนีบ หัวเข่า ตาตุ่มนะคะ ส้นเท้าแตกนะคะ สามารถใช้ในการฟอกสบู่ทิ้งไว้ไม่ต้องล้างออกได้นะคะ สุดยอดมากเลยนะคะ ส่วนประกอบนะคะ มีขมิ้น มีใบบัวบกนะคะ มีเหงือกปลาหมอนะคะ โคกกระออม มีโสมนะคะ แล้วก็ดอกอะไรนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนึกชื่อไม่ออก ดอกนมผง โคกกระออม น้ำผึ้งป่า โสม ขมิ้น ใบบัวบก ดอก นึกชื่ออยู่ไม่ออก ดอกบุนนาค เออ ดอกบุนนาค เพราะว่าเมื่อสมัยก่อนพ่อกับแม่เขาจะเก็บของป่านะคะ จะรับซื้อของป่านะคะ ดอกบุนนาครู้แล้วแหละ อ๋อ เขาใช้กับเนี่ยนะ เมื่อก่อนไม่รู้อะค่ะ นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ เอามาทำเครื่องสำอางหรือสบู่นะคะ ดอกบุนนาคนะคะ ดิฉันเป็นเด็กยังไปเก็บอยู่ หอมหอม แล้วต้องตากให้แห้งก่อนนะ เนี่ยเขาขายส่งกันนะ ก็เอาไปทำเนี่ยค่ะ เนาะ มีโคกกระออม มีโสมนะคะ มีดอกบุนนาคนะคะ ก็มาทำเป็นสบู่นะคะ ใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะคะ เนี่ยสุดยอดมากเลยนะคะ ต้องขอบคุณมากเลย สวัสดีค่ะ ภิรญา 0818826029 สั่งได้นะคะ สบู่ที่เป็นมากกว่าสบู่นะคะ สวัสดีค่ะ